Ships from Asia arrive at the ports of Los Angeles and Long Beach.
สำนักข่าวบลูม เบิร์กรายงาน ว่าผลผลิตที่ เพิ่มขึ้นมากขึ้นในทวีป เอเชีย
Located next to each other,
ช่วยทำให้ เศรษฐกิจโลก
these ports on the West Coast are the busiest container ports in the United States.
ฟื้นตัว โดยเฉพาะผลผลิต ภาคอุตสาหกรรมจาก ประเทศญี่ปุ่นและ เกาหลีใต้
And Japan is the second biggest trading partner of the two ports.
ที่ในช่วงเดือน มกราคมที่ผ่าน มา มี ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นถึงร้อยละ 2 ถึง
Officials expect to clarify
3.3 ซึ่งตรงกันข้ามกับการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจที่เคยเปิดเผยมาก่อนหน้านี้ว่าผลผลิตในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จะลดลงร้อยละ 0.5 ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์จากออสเตรเลียยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัว วิกฤตหนี้ในกลุ่มประเทศยูโรโซนจะมีเสถียรภาพมากขึ้น ขณะที่การเติบโตของเศรษฐกิจในเอเชีย โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมอย่างญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ รวมถึงประเทศกำลังพัฒนาอย่างจีนและอินเดีย จะช่วยทำให้เศรษฐกิจโลกเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ซึ่งสัญญาณที่เห็นได้อย่างชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คือประเทศญี่ปุ่นมีผลผลิตในระดับที่สูงที่สุด นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิเมื่อวันที่ 11 มีนาคมของปีที่แล้ว โดยปัจจัยดังกล่าวมีผลโดยตรงต่อการกระตุ้นยอดการส่งออก โดยเฉพาะยอดส่งออกรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 4.1 ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา นอกจากนี้อีกหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งก็คือ การเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศอินเดียที่ในปีที่ผ่านมามีผลผลิตมวลรวมภายในประเทศหรือ GDP เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 6.1 ขณะที่ GDP ในประเทศญี่ปุ่นและสิงคโปร์กลับลดลงในช่วงเวลาเดียวกัน ทางนี้ในช่วงปีที่ผ่านมาหลายประเทศในเอเชียได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในญี่ปุ่น รวมถึงปัญหาอุทกภัยในประเทศไทย ที่ส่งผลให้เศรษฐกิจในภูมิภาค รวมถึงเศรษฐกิจโลกซบเซาลงอย่างเห็นได้ชัด